พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าปังคืออะไร ให้พวกเราเข้าใจก่อนว่าคำว่าปังคืออะไร คำว่าปังไม่ใช่คนที่ติดตามเราแล้วก็ดูไลฟ์สดเรา หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านนะคะ พวกเราต้องแยกให้ออก คำว่าปังคำว่าเพจปังปั้นเพจปังคืออะไร ไม่ใช่ เวลาเราไลฟ์สดเนี่ยมีคนดูเนี่ยอุ้ยดูแสนหนึ่งดูสองแสนดูสามแสนหรือดูพันสองพันนั่นเขาเรียกว่าปังไม่ใช่ คำว่าปังในที่นี้ต่อให้เรามีคนดูไลฟ์สด สิบคนยี่สิบคนสามสิบคนแต่เราสามารถสร้างเงินเข้ากระเป๋าได้ นั่นคือเรียกว่าปัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ